ผ้าใบพลาสติกกันฝนขนาดที่ผมใส่อยู่ห้องเก็บของตัวนี้จะเป็นขนาดสองคูณสามหลาพี่น้องครับราคาร้อยกว่าบาท ซึ่งในตัวเลือกก็จะมีอ่าสองคูณสอง สาม สองคูณสาม สามคูณสี่ สี่คูณหกนะครับผมลองเลือกใส่ตามหน้างานของเราได้เลยครับผมตัวนี้เป็นขนาดล้านครับจะบ่เต็มเมตรนะครับคือจังสองคูณสามเนี่ยมันก็จะได้ประมาณเมตรแปดสิบกว่าๆนะครับผมมันจะบ่เต็มสองเมตรนะครับผมตัวนี้เป็นผ้าใบพลาสติกกันฝนที่ว่าเป็นสีขาวคุณมองมาจากด้านในจะบ่มืดพี่น้องครับกันฝนได้ดีมากผ่านมาสองปีกว่าจะเข้าสามปีนะครับยังใส่งานดีคือเก่าบ่ขาดบ่กรอบบ่แห้งบ่แตกตัวนี้นะครับมียิบขอบอย่างดีแล้วก็ตัวขอบนะครับจะมีรูตอกตะไคร้มาให้ทุกหนึ่งหลาเลยนะครับผมทางโรงงานจะติดตอกตะไคร้ให้เฮานะมารอบๆบริเวณนะครับมารอบไอ้ผ้าใบนะครับทุกหนึ่งหลามันดีมากเวลาเขาติดตั้งเขาก็ขึงใส่กับตะปูเลยพี่น้องครับมันติดตั้งง่ายแล้วก็ผมก็เอาขวดน้ำหอยมันก็บ่ขาดนะครับถือว่าแข็งแรงทนทานใช้งานหลายปีคุ้มค่ามากเริ่มต้นที่ราคาหลักสิบมาจนถึงหลักร้อยนะครับผมถือว่าโอเคเลยครับกับราคาที่มาบ่ว่าจะเอามากันฝนสาดแบบนี้พี่น้องขายของนะครับกลางไปเป็น เต้นขายของก็ได้นะครับตัวนี้ใส่ดีงานดีสินค้าตรงปกขายแล้วหลายหมื่นชิ้นตัวนี้ผมใส่งานจริงพี่น้องจะเห็นรีวิวผมแต่สองปีที่แล้วนะครับผมมันก็ยังบ่ขาดเห็นบ่ครับผมตัวนี้นะครับขอแนะนำเลยครับผู้ใดที่ว่าตามหาผ้าใบพลาสติกกันฝนขอแนะนำจากร้านนี้นะครับผมสินค้ามีหลายขนาดให้เลือกจิ้มที่ตะกร้าล่างครับ